เยเรมีย์ หนึ่งจุดห้า ก่อนที่ข้าพเจ้าจะก่อร่างท่านในครรภ์ ข้าพเจ้ารู้จักท่าน และก่อนเจ้าออกจากครรภ์ เราได้ชำระเจ้าให้บริสุทธิ์ และแต่งตั้งเจ้าเป็นผู้เผยพระวจนะแก่ประชาชาติ ความวิตกกังวลขัดขวางไม่ให้เราดำเนินชีวิตในวันนี้ และเพลิดเพลินกับทุกสิ่งที่พระเจ้าได้จัดเตรียมไว้ พระเจ้าวางแผนคุณ และชีวิตที่คุณจะมี หล่อหลอมคุณในครรภ์มารดา และรอวันที่คุณจะเกิดมาเพื่อใกล้ชิดกับคุณ ความสัมพันธ์ของคุณกับพระองค์เป็นอย่างไร เพลิดเพลินกับความสนิทสนม และเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้คุณเป็น
และคุณที่ยังไม่ยอมรับพระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ คุณต้องยอมรับพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณ มิฉะนั้นคุณจะไม่มีวันเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์
ตามที่เขียนไว้ในวิว ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีใครก็ตามที่ไม่พบในหนังสือแห่งชีวิตเขาก็ถูกทิ้งลงในบึงไฟ
สถานที่ที่สร้างขึ้นสำหรับซาตาน และปีศาจของมัน ดังนั้นคุณที่ต้องการใส่ชื่อของคุณในหนังสือแห่งชีวิตจงจำเช่นนี้ พระเจ้าของฉัน และพระบิดาของฉันฉันรู้จักพระเยซูคริสต์ในฐานะพระผู้ช่วยให้รอดของฉัน คุณตายเพื่อฉันบนไม้กางเขนแห่งความโกรธา ฉันรู้ว่าไม่มีทางอื่นที่จะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ ยกโทษบาปของฉันเขียนชื่อของฉันในหนังสือแห่งชีวิต และไม่เคยลบมันช่วยฉัน และครอบครัวทั้งหมดของฉันในนามของพระเจ้าพระคนสั้น มากขึ้นเพียงเพื่อพระเจ้าพระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์เท่านั้นที่คู่ควรกับเกียรตินี้ บารสาธุการแด่พระเจ้าตลอดไปเอเมน สองบาท บิน สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีจุด
สองบาท บิน สิบสามนาฬิกาสิบสามนาที ช่างเป็นผายจากพระเจ้า และความรักขององค์พระธรรม และการบูชาของพระธรรมจงอยู่กับคุณทุกคนถวายเกียรติ